การทำงานของ exp.share มันเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกคน สมมุติผมมีโปเกมอนอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย เป็นคอยคิงนะครับ แล้วผมก็เอา exp.share ใส่ให้มันแบบนี้ แล้วผมก็เอาอ่าไอตัวลูกไก่เนี่ยออกไปสู้ ส่วนไอตัว คอยคิงเนี่ยไม่ได้สู้นะครับอ่าสมมุติว่าเอาไปสู้กับฟิเซอร์ แล้วทีเนี้ยไอลูกไก่เนี่ยมันเอาชนะฟิเซอร์ได้ใช่ไหมอ่าหลังจากฟิเซอร์แพ้เนี่ยก็ได้ exp มาจำนวนหนึ่ง สมมุติว่าได้ หกร้อยอ่าได้ exp มาแล้วนะครับ หกร้อย แบบนี้ ทีเนี้ยมันก็จะแบ่งให้ตัวที่ถือ exp.share ก่อนนะครับ ครึ่งหนึ่งไอตัวที่ถือเนี่ยก็จะได้รับไปก่อนเลย ครึ่งหนึ่งของ หกร้อย ก็คือ สามร้อย นะครับคอยคิงเนี่ยก็จะได้ก่อน สามร้อย แล้วอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะเอาไปให้ตัวลูกไก่นะครับ ก็จำนวนเท่ากันก็คือ สามร้อยอ่ะแบ่งไปอีกครึ่งหนึ่งก็คือ สามร้อย และในกรณีต่อไปเนี่ย กรณีที่โปเกมอนในทีมเราเพิ่มมานะครับ แบบนี้อ่ะทีเนี้ยเราก็มีปิกาจูนะครับมาช่วยสู้กับฟิเซอร์ตัวหนึ่งแล้ว ส่วนคอยคิงเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ กระดึบกระดึบอยู่เฉยๆปิกาจูเนี่ยก็ตีฟิเซอร์นะครับ แล้วคอยคิงเนี่ยก็เอ่อช่วยตีจนฟิเซอร์แพ้อ่าพอฟิเซอร์แพ้แล้วเนี่ยเราก็จะได้ exp มานะครับ เหมือนเดิมก็คือ หกร้อย แล้ว exp หกร้อย เนี่ยมันก็จะแบ่งให้มักกิฟก่อนนะครับ ก็คือคอยคิงเนี่ยก่อนเลยครึ่งหนึ่งสามร้อย แล้วอีก สามร้อย ที่เหลือเนี่ยมันก็จะแบ่งให้กับโปเกมอนที่สู้นะครับสองตัวเนี่ยสามร้อย แล้วก็เอาไปหารสอง สองตัวนะครับที่สู้ก็จะได้ตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่นะครับ ก็แบ่งกันไปตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้อ่าอันนี้ในกรณีที่ตัวที่ถือ exp.share นะครับ ไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้ต่อไปก็จะเป็นกรณีที่เราเอาไอ้ปลาตัวนี้นะครับ เข้าไปร่วมต่อสู้ด้วย การคิด exp ก็ง่ายๆเหมือนเดิมครับ ก็คือพอฟิเซอร์แพ้เนี่ยไอ้ exp หกร้อย ก็จะถูกแบ่งครึ่งหนึ่งมาให้ตัวที่ถือ exp.share ก่อนนะครับ ก็คือ สามร้อย แล้ว exp.share ที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ สามร้อย เนี่ยก็จะถูกแบ่งไปให้ตัวที่สู้นะครับ ทีเนี้ยตัวที่สู้มันมี สาม ตัวใช่ไหมเราก็ต้องเอา สามร้อย นะครับ ไปหาร สาม ตัวที่สู้ก็จะได้ไปตัวละร้อยนะครับ แล้วก็รวมถึงมัคคิปด้วย แต่คอยคิงเนี่ยก็จะได้ไปด้วยอีกร้อยหนึ่งนี่นะครับ คอยคิงก็ จะได้โบนัสพิเศษไปอีกร้อยหนึ่งรวมเสร็จสิ้นแล้วคอยคิงเนี่ยก็จะได้สองอันนะครับ ก็จะมีโบนัสปกติครึ่งหนึ่งจาก exp.share นะครับ แล้วก็ อ่าโบนัสร่วมการต่อสู้อีกร้อยหนึ่งนี่แบบนี้ วิธีการทำงานของ exp.share ก็เป็นดังนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ